เสียงเบียร์ เสียงโคตรเลิศเลย เสียงดีมากเสียงเสียงดังมาก
Oh my god
บางทีก็
พี่นันกินหมดยังเนี่ย
ยัง
เอออ้าวแล้วกุ้งหายไปไหนวะ
ก็กินกุ้งหมดแล้วไง
มันจะ balance เสียง
จะเหลือกุ้งทำไม
เออแล้วคนเรา
เมื่อกี้พี่นันพูดว่าไงนะเตียงเป็นยังไงนะ
ลืม เตียงก็เป็น เป็นทำไมหน้าเป็นงั้น
แซนด์วิช หิวอ่ะ
ไม่ต้องถอดก็ได้เดี๋ยว
น้ำพี่นัน
กินอะไรดีหิวหิวหิว
พี่นันไม่สบายอยู่อย่ากิน
พี่ไม่สบาย
ไอเทนไอเทนไอเทนนั่งกุด
ปวดปวดเถอะ พี่ขวดที่หกแล้วเนี่ย
เฮ้ยถ้าเปิดใหม่ก็แบบ
เอาแบกไม่กิน
ฮะ
งั้นจะนอนแล้วนะจะไม่คุยกับใครแล้วนะถอดแล้วนะ
เอาน้ำเย็นนะ
อ๋อจะบอกว่าเตียงมันเป็นเตียงแบบเตียงเดียวๆ
อืม
ก็ไม่ติดกับใคร
อ้าวเหรอ
หมายถึงว่าคือเดี่ยวคือเรียงกันแต่แค่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นเตียงติดกันเงี้ยนึกออกไหมเออแค่นั้นแหละ
อ่า
แล้วก็แยกแยกแยกกลุ่ม
แล้วมีตุ๊กตาไหม
แยกแต่ละฝ่ายกับปากว่า
อ๋อเหรอ
ลมจะเป็นเหมือน
ใส่ใส่แบบ
ไม่ว่าตัวเธอ
ว่าตัวเธอ อยู่ใส พี่เทมร้องให้ฟังหน่อย
ติดกันทุกคน
ได้ได้เดี๋ยวพี่จะร้องให้ฟัง
แน่นอน
ไม่ว่าตัวเธออยู่ใส ลูกคงลูกคอ
หมดกันพัง ภาพนักเรียนอังกฤษพังไปแล้ว
แม่จะกินเหรอ
ลมจะเป็นเหมือนใจ เดียวว่างใจ
จะกินยังไงอ่ะ จะกินอันเดี๋ยวไปเอา
ยังไม่สู้อันนั้นนะที่พี่เทมไปร้องอ่ะจะเป็นความดันที่อยู่ในเส้นไฟ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมุกกินเอง
อันนั้นผิดจริงๆความดัน
ร้องก็ติดเลยนะ
กำลังเอาเข้าตู้
ตอนนั้นตอนอัดอัดกับถังอ่ะตอนตอนเข้าไปทีละสองคนแล้วร้องแบบนั้นอ่ะแต่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจครูหนุ่ม
ความดัน
ยาจิ๋วยาหวัด
ซะ
เข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้ว
เฮ้ยเสียงสูงมากอะ
อ้าว
ใครอะ
เราถอดไวเลสเลยไหมพี่
คิด
หรือว่า
เสียงสูงมาก
อะไรครับ
เราต้องถอดไวเลสก่อนไหม
แต่ว่าเรายังเราถอดไม่ได้เพราะเรายังต้องคุยกัน
หรือว่า โอเคแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าหลังจากนั้นเสร็จก็
กี่พี่
ไปไปไปสีฟันแล้วก็เข้าไป
ไปไปไปนอนไปนอนไป
ให้ตายถึงได้ยังไงเสียงสูงสูง
หยิบหยิบมาให้หน่อยครับน้ำ
ปิมพี่จะนอนแล้วเหรอ
พี่นอนก่อนก็ได้
พี่นั่นเดี๋ยวหนูง่วงอ่ะหนูตื่น
พี่หงถ้าจริงนอนก่อนก็ได้เดี๋ยวตามเข้าไป
น้องไม่ได้อยู่ท่ามกลางความอันตรายเลยนะน้อง
แล้วฉันจะนอนไหนเนี่ยฉันยังไม่รู้เลยฉันจะนอนไหน
ก็นอนกับฉันไงเขาไม่ได้เรียงตามวี
จริงป่ะนั้นเอาที่ให้ด้วยนะ
พี่แนนอ่ะ
เขาเรียงเขาไม่ได้เขาเขาเอาหมีวางแล้วแต่ว่าใครวาง
เอาจองที่ให้ด้วยนะ
เอ้า เอ้า
มันอยู่ที่ตามหมีเว้ย ไม่ติดกัน
เธออยู่ใส
ลม
มันจะเป็น
ใจว่างยา
มาไปฝึกไปฝึกแตงโมมาแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกตะอ่อนอ่าน
ยากอ่ะ
ไม่เหมือนอะ
อังมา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 เลือกตะวันมาอ่านอังมาเลือกตะวันมาอ่าน
เดร อ่าน มุกทำไมไม่ได้นอนด้วยกันน่ะ
พี่นอนติดมุก จริง
อยากที่กันไหม
ก็เขาไม่เรียงวีนะเว้ย
อ่ะ
เขายี่สิบสี่ยี่สิบสองแล้วสี่แล้วก็อะไรกันไม่รู้
เอ้า เอาแบ่งชายหญิงใช่ไหม
ไปอ้าวผู้ชาย
เออมันก็ช่วยอยู่แล้ว
อ้าว กินยาเกือบไม่ได้
ปิม
ช่วยกินหน่อยช่วยกินหน่อย
โอ้ย ลุยเลยเต็มที่ไม่ไหวละ
ไม่เหมือนเดี๋ยวกลัวพวกนี้ไม่ไหวอ่ะแบบมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เจ็บคอมากเลย
เพิ่งจะห้าโมงเย็น
รู้ได้ไง
รู้สึกได้
ดับเบิลดอ
เกลียดอะ
มันนวดทั้งคืน
ถ้าเราไม่เรียกพี่ถ้าไม่เรียกพี่เบนซ์เนี่ยภาษาอังกฤษแน่นอนวันเนี้ย
ขำลิซ่ากับนก
ตื่นมาขาช้ำชัวร์มันมันนั่งบีบอยู่ทั้งคืนเลยดู
นวดเมื่อย
เอ๋นี่ตื่นมาช้ำ
ตื่นแล้วไม่ตื่นแล้ว
โน้ตเปียดกาแล็กซี่โน้ตเปียด
ร้อนร้อนร้อน
ผมตองวีเปียด
คนลุก
ไปพี่เทมเรา
ปิม
เท่าไร